ยินดีต้อนรับสู่ Terminal สิบสามโอ้โหแค่เสียงก็ดูน่ากลัว Night Shift One Hello สวัสดีครับสวัสดีครับ มันเล่นยังไงกันนะ เข้าห้องเลยเข้าห้องเลย มันมีตัว control นะ Object คือ grab grab a tape grab the tape นี่คืออะไรอ่ะ อันนี้อ๋อเนี่ยเทปเทปเทปเสร็จปุ๊บก็ให้ insert เทปเข้าไปนะฮะใน วี เอช เอส นี่นี่ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอนะครับ
Welcome, valued employee. This is your first night on duty here at Terminal thirteen.
ว้าวยินดี ต้อนรับจ้า
Travelers will arrive at your counter and scan their passport. Their data and travel details will appear on your monitor. This is very important. Your job is to ask a few questions to make sure their answers match their data.
Data นี่สำคัญ
If everything checks out, accept the traveler's passport and let them through.
โอเค
Occasionally, something won't feel right or their story will not line up.
โอเคครับ
In that case, do not hesitate to reach for the gun below your counter. Be careful, some will not be who they say they are. If you let one of those through, the company insurance will not cover what happens next.
โอเค
Good luck, and thank you for keeping our country safe.
Thank you ครับพี่เทป โอเคโอเค Clean the Poodle ศูนย์สี่ทำความสะอาด อะไร jump scare everyone คุณจะ jump scare ทำไมต้องไปไหนอะเอาตรงนี้เหรอทำความสะอาดตรงนี้ โอเคครับหนึ่งหนึ่งที่แล้วสามมันแล้ว อันนี้ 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 โอเค sir yes sir รอเพื่อที่ได้จะเจอกับนักท่องเที่ยวกลุ่มแรกนะแล้วเพื่อนกูหายไปไหนเนี่ย อ๋อเนี่ยนักท่องเที่ยว คุยกับนักท่องเที่ยว โอเค คุยยังไงอะ เข้าในห้องนี้อ่ะโอเค ถามอะไรดีถาม งานดีกว่า job นี่ดีกว่า อุ้ยเสียงเคาะประตู โอเค หยิบไปก่อน อ๋อตอนนี้เขาอยู่ร้าน ยิงหัวมันได้ไหมเนี่ย ถือปืนมา อ๋อเราต้องตัดสินใจครับว่าจะให้เขาเข้าไหมเข้ามาดิ โกโก้ เข้ามาเลยกูมีปืนนะ โอเค ปิดประตูก่อนแล้วมันไปไหนเนี่ย อ๋อเราเราเป็นคนตรวจการโอ้สวัสดีครับ อ๋อเรามีข้อมูลด้วย โอเคครับถามงานก่อน ตอบไม่ตรงยิงหัวนะครับ เออ แล้วก็ถามไอ้ ระยะเวลา
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
ฉันมันคนชั่ว แล้วก็ไปเช็คกล่องคนคอเนี่ยมีปืนนี่ผมไม่สนอะไม่ไม่สนนะรู้สึกมันแปลกๆเฮ้ยแก๊สแก๊สแก๊สไอ้เหี้ย
Warning. Chemical contamination at Terminal thirteen. Reset ventilation systems immediately.
ไอ้เหี้ยไปฆ่าคน ปิดระบบ ระบบมันอยู่ไหนอะเฮ้ย จะตายแล้วเฮ้ย โอเครอดไป
Ventilation systems have been reset. Return to your designated post.
กลับไปทำงานที่เรารักกันต่อ เชี่ยแม่งกูยิงมันมันส่งแก๊สพิษมาให้กูเลยเหรอทำความสะอาดกัน โอ้ยเฮียคนนี้มาสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชาย อ่า พอตเตอร์ชิค from Belgium อืมโอเคครับ ดูเหมือนโกหกไงไม่รู้เลยคนนี้ อ่ะรับรับไปรับไป เข้ามาได้ครับทำความสะอาดหน่อย เฮ้ยเสียงใคร อันนี้คืออะไรอ่ะคนต่อไปแล้วมันมันเลือกคนอื่นไม่ได้เหรอวะ เขาอันนี้เป็นคุณหมอนะฮะ ถามงานก่อนครับนักวิทยาศาสตร์โไซแอน เหตุผลคือ มันดูยิ้มแปลกๆกูไม่อยากให้เข้าเลย ก็ดูน่าน่าสนใจ ยิงแม่งเลยเดาใจยากมันต้องมาส่งอะไรให้อย่าง เฮ้ยถูกเมื่อกี้ถูกเว้ยมันแปลกๆ โอเค โอเคครับโอเคครับถามอะไรถามจ็อบก่อน เหตุผลมันดูแปลกๆนะ ดูหน้าหน้าก็ดูให้นะ ดูตามโง่เฮงอ่ะไอ้แค่หน้ามันดูคมนะผิวแบนหน้าคมเข้าได้ครับเข้าได้ดูคนน่าจะคนดี โง่เฮงมันบอก เขาช้ากูยิง เงียบแปลกๆ เฮ้ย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 โอเคโอเคโอเคตกใจหมดนี่คือทำอะไรได้สี่สิบบาทซื้อ ซื้อเนี้ยสี่สิบสวัสดีครับสวัสดีครับถามจ็อบก่อน เป็นคนครูกันเหรอ
ที่ฉันได้เอาหัวใจไปฝากกับเธอ
ไม่เชื่อ
กุหลาบละเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัว
มาทำไมไม่ให้เขา โอเคคนคนนี้เนี่ยดีอยู่มั้ง
กุหลาบละเด้อพอ
หน้าอะไรไม่ให้เข้าทำความสะอาด อันนี้นะครับก็เป็นเงินต่างๆนะจบเลยเหรอ มอเตอร์โอจีเอ้ยมันมีกล่องด้วยเว้ย ไม่เปิด check out the box กล่องเหี้ยอะไรเนี่ยกูว่าต้องไปกูตายแน่เลย โอ้ยไม่ใช่ไม่ตายครับเป็นแกร็บนะเป็นของเป็นเทปนะให้เอาเทปไปใส่รถสมยาพิษมา โอเค
Hello, night shift operative. You now have access to the X-ray scanner.
อ่าโอเค
When a traveler stands at the counter, press the button to activate the scan.
ก็
Scanner will reveal the traveler's skeleton. Use this to detect anomalies that the eye cannot see.
อ๋อบน สแกนจะเจอ skeleton
Good luck.
สิ่งแปลกปลอม แต่ว่าที่สแกนล็อกอยู่ขอขอไปทำความสะอาดก่อนแล้วกันนะ เห็นไม่ได้คราบปื้อคราบศพที่เรายิงไอ้แค่มันเป็นวุ้นเลยอะ เหมือนอะ โอ้ยคนเขามาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีคุณลูกค้าเหยียบหัวแม่งเลย จ็อบ เป็น business เนาะ full time business งั้นเหรอ
เธอไม่เคยมองฉันมีชีวิตเธอมองฉันเป็นเพียงซีกมะเร็งที่พร้อมจะตัดกันทุกเว
ตอแหลตอแหลผมใช้ sense ยิงนะถูกผิดก็ไม่รู้อะก็อยากยิงก็ยิงเลยเอ้ยขอทำความสะอาดก่อนไอ้โม่งเอ้ยอย่าเดินชนฉันไอ้คิดว่า โอเคครับ จ็อบ กว่าคนเดียวคนดี คอฟฟี่ เอาให้เข้าเลยอะชอบ ชอบคิดมาก เข้าไปเลยครับแต่ถ้าทำอะไรไม่ดีกูยิงมึง เราไปเช็คได้ไหมว่ามันทำอะไร อันนี้มันคืออะไรวะ อี อ๋อปืน เหี้ยเหี้ยไอ้ลำโพงเป็นไรวะ วิทยุเป็นไรวิทยุเป็นไร
Repeat, Terminal twelve has been breached and compromised. Multiple unidentified travelers on site. Security tried to contain them. It's not working. Moving wrong. They look normal, but they aren't. I don't... If anyone's still on duty, don't let those things through. You hear me?
ยิง ปืนด้วย
Terminal twelve is gone.
เฮ้ยใครเคาะประตู ไอ้เหี้ยกูกูไม่น่าคัดคนตามโง่เฮงเลย สวัสดีครับอ๋อไอ้เหี้ยมีเครื่องเอ็กซเรย์นี่ว่ะ ลองใช้ดิน่าปกติวะ จ็อบ ก็ดูเป็นไปได้ เหตุผล ให้เข้า ก็แค่งานตกงานธรรมดางานกะดึก นี่อันนี้ต้องรอถึงร้อยนะครับ คนนี้น่ายิง ตายเลยไม่เอาต้องไปเช็คเอ้าแล้วทำไมมันไม่มีเลือด กลัวทหารโอ้ยกลัวทหาร เครื่องเครื่องเอ็กซเรย์ใช้ไม่ได้นะครับ ทำจ็อบก่อน อืมจ็อบก็ดูน่าสนใจนะ ไม่ต้องเข้ามันแปลกมากครับปืนแตกอะรู้สึกมันแปลกทหารเมื่อกี้มันระยะเวลามันดูนั่นเกินไป เครื่องเอ็กซเรย์ใช้ได้นะครับ เฮ้ย โทษโทษปืนจะหมดแล้ว ไอสัตว์เอ้ยกดผิดโอ้โหก็ดูปกติ ระยะเวลาไม่ได้นานนะน่าจะโอ้ โทษครับพี่ปืนลั่น เข้าไปเลย ฮัลโหลพี่รีบรีบไปนะ ไม่ให้เข้าหรอกหลอกมันเล่นนะเอ้ยชิบหายเอ้ยคนที่ กูไม่ทันเอ้ยเอ้ย
Warning. Emergency lockdown. Evacuate personnel immediately.
เชี่ยคนดี เออติดประตู
Attention. False alarm. Return to your posts at once.
ที่ต้องไปทำความสะอาดก่อน ใครเข้ามาอีกเนี้ยเข้ามาเต็มเลยวะเนี่ย สวัสดีครับคุณตำรวจจะไปไหนครับ ซึ่ง เอาเข้าไปเลยกูขี้เกียจตรวจเยอะ ผ่านผ่านผ่านชอบชอบ ไปทำความสะอาดกี่คืนวะนี่เคียนานจัด ไฟดับอีกแล้วไฟดับอีกแล้ว อะไรเนี่ยกูจะโดนยิงหัว เชี่ยปืนมีกระบอกเดียวเชี่ย เชี่ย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 ตัวเชี่ยอะไรตัวใหญ่ ติดติด เชี่ยชิบหายแล้ว ภูมิหนีกัน เฮ้ยเชี่ยเชี่ยอ่าพ่อมึงเหรอ เฮ้ยเฮ้ยอ่าพ่อมึงเอ้ยติด เชี่ยเชี่ยแล้วกูต้องหนีไงอะ กูตายก็ได้ เฮ้ยเหี้ยมันทะลุได้ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเกินไป กูตายก็ได้อืม เรียกจุดๆนี้ว่าหน่วยคัดคนตามอารมณ์นะอยากเล่นยังไงก็เล่น นี่แหละคือจุดที่ไม่ควรทำในการเล่นเกมนะ